ครับจ่าคิงขออนุญาตสัมภาษณ์เลยครับเชิญด้านบนเลยครับ
วันนี้นะฮะพอดีว่าน้องสองคนเนี่ยเดินทางมาจากราชบุรีอำเภอปากท่อครับก็พูดง่ายก็เหมือนเดิมครับพวกพี่ๆสื่อมวลชนครับก็ในทำนองก็มาร้องในเพจจากคิงแตงทีมสะพานใหม่ฮะมีพูดง่ายมีสัมภากรนะฮะในอำเภอปากท่อราชบุรี หรือสวนผึ้งจอมบึงฮะ ก็พูดง่ายเลยใช้อิทธิพลครับ ข่มขู่น้องทั้งสองคนและครอบครัวฮะตอนนี้อยู่ไม่ได้เลยฮะ ข่มขู่ในด้านอาวุธปืนฮะ ข่มขู่มาเป็นเวลา3 ปีแล้วครับขนาดเป็นข้าราชการนะ ในสังกัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยแล้วมาทำกับชาวบ้านได้ไงขนาดลูกเขาเนี่ยไปโรงพยาบาล เขาบอกว่าไม่กล้าออกจากบ้าน ขนาดบ้านไม่กล้าออกไปดูลูกฮะ ลูกอยู่ห้อง ICU เนี่ยฮะเพราะเกรงฮะเกรงกลัวอิทธิพลแล้วก็ภัยมืด ครับแล้วบ่อยครั้งเนี่ยบ้านมันอยู่ตรงข้ามกันฮะ ชอบเหน็บแนมหรือข่มขู่เนี่ยปืนอันเนี้ยกระชับมากนะแล้วส่งมาดูใน Facebook ขนาด9ลูกซองอะไรเนี่ยจนเนี่ยเขาพูดง่ายเขาอยู่ไม่ไหวฮะเดี๋ยวผมเนี่ยพูดง่ายงานเนี้ยผมฝากไปถึงท่านมท.1แล้วท่านอนุทินนะ ว่าข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยครับที่ว่าท่านปราบอิทธิพลเนี่ยยังไงก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวปากท่อครอบครัวนี้ด้วยฮะมีอาวุธปืนข่มขู่ครับท่านให้ท่านเนี่ยตั้งกรรมการสอบสวนถ้าผิดร้ายแรงก็ให้ดำเนินคดีครับหรือโยกย้ายฮะเกรงว่าจะมาทำร้ายกับพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยพูดให้สื่อมวลชนเขา ที่ไปที่มาว่ายังไงฮะเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะก็เหตุเกิดจากแบบ วันที่ช่วงเวลาวันที่27ถึง31เดือนตุลาคมอ่ะตัวดิฉันแล้วก็ครอบครัวไปเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็วันที่30อ่ะ ข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวใช่ป่ะคะแล้วหลังจากเรากลับมาจากประเทศลาวก็มี พี่น้องอ่ะโทรมาประมาณวันที่31ว่า บ้านตรงข้ามอ่ะเขา มีตำรวจเข้าไปค้นในไร่ แล้วเขามาโทษว่ากล่าวหาว่าบ้านเราอ่ะเป็นผู้แจ้งแล้วคือที่เขาทราบเพราะว่าเขาบ้านตรงข้ามอ่ะเขาลง Facebook แล้วคือพาดพิงบ้านเราแต่ตอนแรกเราก็เฉยๆปล่อยผ่านคือเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของเขาแล้วเขาโดนคดีอะไรเราก็ไม่ทราบ จน เรากลับมาถึงบ้านที่ราชบุรีคือเดินทางกลับจากอีสานใช่ไหมคะเราก็มีพอตื่นเช้ามาเนี่ย ก็มีญาติพี่น้องอ่ะขับรถเครื่องมาถามว่า น้องสาวหนูน่ะคุณปุ้มอ่ะไปแจ้งความจับเขาเหรอเราบอกเราไม่ทราบเขาโดนคดีอะไรล่ะเราก็ยังไม่ทราบเลย จนกระทั่งมันก็ผ่านไปผ่านไปก็มีคนมาถามเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย จนเราแบบทนไม่ไหวเราก็เลยไปแจ้งลงบันทึกประจำวันที่สภ.ปากท่อ ว่าเนี่ยบ้านเนี้ยเขาพาดพิงบ้านหนูนะว่าบ้านหนูอ่ะไปแจ้งความจับเขาแต่หนูก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าที่เขาโดนเนี่ยคือเขาโดนคดีอะไร ร้อยเวรเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน จนผ่านไปก็ยังผ่านไปอ่ะเขาก็โพสต์เฟซเรื่อยๆอะไรเงี้ยโพสต์เฟซแซะบ้านเราเรื่อยๆก็พาดพิงมาเรื่อยๆเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งงานกฐินนะคะ วัดสุขาวรารามหนองบัวคือชาวบ้านเขาก็คือลุยแบบลุยถามเลยลุยถามน้าเราเลยว่า ปุ้มอะไปแจ้งความจับผู้หญิงคนนี้เหรอแล้วโดนคดีเพราะว่าเราไปแจ้งความแล้วเจอเราก็เลยบอกว่า คือเรายังไม่รู้เลยคดีอะไร คือเราก็เลยแบบจนไม่ไหวแล้วเราก็เลยไปติดต่อหาผู้กำกับสภ.ปากท่อ คือน้องสาวหนูก็เลยไปเข้าไปถามกับท่านโดยตรงเลยว่า คือเขาโดนคดีอะไรแล้วเขาบอกด้วยว่าตำรวจสภ.ปากท่อน่ะเป็นคนนำข้อมูลไปบอกเขาว่าเราอ่ะเป็นผู้แจ้ง ที่เราทราบชัดเจนก็คือเขาลง Facebook เลยพี่ อันนี้คือคะ
ดู ดูให้เขาดู
คดีอะไรอ่ะ
หนูทุกวันนี้หนูยังไม่ทราบเลยว่าเขาโดนคดีอะไร
แล้วสรุปคนที่แจ้งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยกลั่นแกล้งเหรอหรือว่า
ไม่ตรง
คนที่จับเขาคือที่หนูไปสอบถามจากสภ.ปากท่อนะคะเขาบอกว่าเขาไปตรวจพื้นที่ปกติ
ดู ตรงมองตรง
และเขาหนูไม่แน่ใจว่าวันนั้นที่หนูไปลงบันทึกประจำวันอ่ะเขาบอกว่าน่าจะเป็นคดีเสพยาคนงานในไร่เสพยา ซึ่งถ้าเสพยาจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาก็เป็นแค่คนงานในไร่ใช่ป่ะคะ ชื่อ หนูจะไม่เอ่ยถึงชื่อเขาก็แล้วกันนะคะคนงานในไร่เพราะเราจะไม่พาดพิงกัน
ไม่เอ่ยชื่อฮะ ครับ
แต่คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านหนูเพราะหนูไม่รู้จักกับคนงานในไร่เขา แต่เขาก็คือพาดพิงถึงเรามาโดยตลอดลง Facebook คือญาติหนูแคปเฟซมาให้ตลอดเลยคือแล้วชาวบ้านทั่วไปอ่ะเขาก็ เอาเราไปตั้งกลุ่มนินทาเลยพี่ว่าเราไปใส่ร้ายบ้านเขาอย่างนู้นอย่างนี้ จนวันหนึ่งอ่ะเขาไปโพสต์เฟซแล้วก็มีเพื่อนเขามาถาม ว่า ให้เก็บเลยไหม
สรุปเลย
ให้เก็บเลยไหมให้เก็บคนนี้เลยไหม เราก็ยังไม่มั่นใจ แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนไปเม้นตอบว่าเก็บเลยให้มาเอาปืนที่บ้านไปได้เลย เนี่ยค่ะมันทำให้แบบพ่อแม่เราตัวเราเกิดความระแวงในการใช้ชีวิต แล้วคือมันใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากเพราะว่าเขามีปืนจริงๆอันนี้คือเขามีปืนจริงๆอันนี้เคยเห็นเขาเอามาโชว์กับคนรู้จักในบ้านเขาแต่ว่าคือบ้านมันเป็นระแนงมันเห็นไงคะพี่แล้วก็เขามาโพสต์โชว์ใน
ล่าสุดเนาะ
Facebook คือบ้านมันอยู่ตรงข้ามกันเลยพี่บ้านมันอยู่ตรงข้ามกันเลย
อ่า ดูให้เขาดูให้เขา ติดกันเลย
ติดกันเลย
เขาเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
ใช่ครับเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่จอมบึงจังหวัดราชบุรีแต่ว่าตัวบ้านเขาอะอยู่ที่อำเภอท่อ
อ๋อแล้วก็คือเคยรู้จักกันไหม
เป็นญาติพี่น้องกันเลยนะพี่
เป็นญาติพี่น้อง
เดี๋ยว
เป็นญาติพี่น้องกันลูกพี่ลูกน้องกันเลย
กัน เคยทำงานด้วยกันไหม
ไม่อะไม่เราใช้ชีวิตกันเขาเป็นข้าราชการแต่หนูอะทำงานอาชีพอิสระ ทำสวนทำไร่อะไร
แต่ว่าอยู่บ้านใกล้กันเป็นญาติพี่น้อง
ติดใช่แค่ตรงข้ามกันอย่างนี้เลย
เราเคยเข้าไปคุยกับเขาไหมว่าเขามีปัญหาไม่พอใจอะไรกับเราหรือเปล่า
เราเคยมีปัญหาเรื่องที่ดินกันเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว
อ่า
แต่ว่าปัญหานั้นนะมันจบไปแล้วก็คือจากรูปอะเขาเข้ามาจัดการให้แล้วคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเราก็เซ็นทุกอย่างก็คือจบไปจนมาเกิดเรื่องล่าสุดคือเรื่องเนี้ยที่ว่าเขาโดนคดีเนี่ย แต่หนูไม่ทราบว่าเขาโดนคดีอะไรอันนี้หนูพูดตรงๆ
ในปีนี้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต
อ่า
ขออนุญาตครับ
เขามีกะค่ะ
ขออนุญาตพูดเลยฮะ
ค่ะเขาโดนคดีเมื่อวันที่30อะค่ะแต่ทีเนี้ยแล้วหลังจากที่ว่าพี่สาวหนูเขาไปสอบถามทางสพ.ปากท่อแล้วก็ได้คำแนะนำมาได้คำชี้แจงมาว่าเขาน่าจะโดนคดียาเสพยาประมาณนี้แล้วทีนี้มันก็ยังไม่จบจนที่ว่าเขากระจายข่าวไปทั้งหมู่บ้านไปถึงตัวอำเภอตัวจังหวัดหนูก็เลยเดินทางไปหาท่านผู้กำกับสพ.ปากท่อเพราะว่าเขามีลงในเอกสารใน Facebook ว่าเขาอะสนิทกับท่านผู้กำกับสพ.ปากท่อคือสนิทกันมากเราก็เลยไปสอบถามท่านว่าจริงไหมเพราะว่าข้อมูลที่เขาให้มาชี้มาว่าเป็นหนูเหรอหนูก็เลยไปถามว่ามันเป็นชื่อหนูที่ร้องเรียนไปเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าท่านน่ะพอดีว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นเพื่อนกับน้องสาวของท่านท่านก็แค่รู้จักแต่ว่าไม่ได้ถึงกับสนิทมาก ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เลยได้คำชี้แจงจากท่านกลับไปเราก็สบายใจแล้วแต่กลับไปถึงบ้านไม่ถึงชั่วโมงก็จะมีรถตำรวจอะค่ะตามหลังเรากลับมาจากโรงพัก ไปวิ่งไปหาเขาที่ไร่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมาอีกให้แบบให้คนสวนเขาฟังซึ่งไร่เราอยู่ติดกันเราก็จะได้ยินเขาก็พูดว่าเนี่ยท่านผู้กำกับอะโทรมาบอกเขาว่าเราไปหาท่านยังไงอะไม่ว่าเราจะไปบอกอะไรไปบอกอะไรกับผู้กำกับไปสอบถามอะไรท่านผู้กำกับก็ต้องบอกเขาอยู่แล้วเพราะเขาสนิทกัน
อืมคืออ้างว่ารู้จักกับ
ค่ะ
ใช่เขาอ้างนะแต่เราไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเขาสนิทกันแบบ
ใช่ค่ะ
จริงไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ทีนี้เราก็รู้สึกแบบว่าเราก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นไรเนาะแต่ทีนี้หลังจากที่เขาโพสต์คุกคามเราเรื่องอาวุธปืนเนี่ยแหละค่ะว่าเนี่ยเขาจะ
ชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูดิฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเขาจะให้คนอะ มีคนบอกว่าเขาถามเขาว่าเก็บเลยไหมเขาบอกว่ามาเอาปืนที่บ้านเขาไปได้เลยให้เก็บทีให้จัดการให้เขาที
อันเนี้ยโพสต์เนี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเป็นคดีความถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะหลังจากที่เป็นคดีความหลังจากที่หนูไปหาท่านผู้กำกับแล้ว
แล้วเขาก็มาโพสต์เรื่อง อืม
คราวนี้เราก็รู้
นานไหมกี่วันหลังจากที่เราไป
หนูไปหาท่านผู้กำกับวันที่7ค่ะ
แล้วเขาโพสต์วันไหน
หนูไปวันอังคารเขาโพสต์วันศุกร์น่าจะประมาณ
สองสาม
ใช่ค่ะหลังจากที่เขา ใช่ค่ะใช่ คนที่เขารู้จักเขาก็แคปมาให้เราดูเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาเนาะเราก็จะไม่เห็นทีนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเราไม่ปลอดภัยเราก็เลยมาร้องขอความช่วยเหลือจากพี่จ่าคิงอะค่ะให้เรามาขอความช่วยเหลือจากกองปราบปรามทีเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตลำบากมากจะออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องระแวงตลอดว่าจะมีใครติดตามเราไหมเพราะบ้านเขากับบ้านเรามาตรงข้ามกันแล้วเขาก็มีกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเขาด้วยซึ่งส่องไปค่ะซึ่งเล็งไปตรงหน้าบ้านเราพอดีแล้วบ้านเราห่างกันแค่นิดเดียวเขาก็จะรู้ว่าเราไปไหนคือถ้าจะไปต้องแอบไปมาหนูแอบไปหนูไปเยี่ยมลูกหนูหนูก็ต้องแอบไปเหมือนกันแล้วเวลาไปก็คือต้องเปลี่ยนเส้นทางในการไปแล้วไปกลับอะค่ะต้องเปลี่ยนเส้นทางเพราะเราก็กลัวเรื่องอันตรายเหมือนกันแล้วก็ต้องมีแบบผู้ชายในบ้านไปด้วยเป็นเพื่อนเรา
ครับ เป็นไงมีอะไรถาม อีกไหมครับ
อย่างนี้ในด้านคดีก็คือจะเป็นเข้าข่ายในเรื่องของการ
อย่างนี้ฮะวันนี้ที่น้องมาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเข้าข่ายอิทธิพลนะเป็นข้าราชการนะสังกัดกระทรวงมหาดไทยครอบครัวน้องอ่ะเขาก็ไม่ปลอดภัยดิก็ต้องให้กองปราบดูแลแล้วผมฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ด้วยนะครับแล้วบอกแล้วว่าฝากไปถึงท่านอนุทินแล้วมท.1ให้ตรวจสอบเร่งด่วนเลยฮะมีที่ไหนฮะเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้ต้องหลบหลบซ่อนๆอ่ะ มันก็ตายดิชีวิตประจำวันแล้วเขาจะอยู่ไงอ่ะ
ปัจจุบันนี้เขาก็ยังทำหน้าที่เป็นสรรพากรที่พื้นที่
บอกทำอยู่ไหมฮะบอกเลยครับ
ใช่ค่ะยังทำอยู่ค่ะสำนักที่
พื้นที่จอมบึงอะ
ค่ะเจ้าหน้าที่สรรพากรปฏิบัติงานที่
แต่ว่าบ้านเขาอยู่ในปากท่อ
แล้วปัจจุบันนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยก็ยังอาศัยอยู่ที่บ้านนั้นแต่ว่าต้อง
จอมบึงค่ะ
ใช่ค่ะอาศัยอยู่แต่ว่าพ่อแม่เราอะเกิดความหวาดระแวงตลอดเลยเพราะว่าเขาโพสต์แบบเนี้ยมัน
ระวังตัวใช่ไหม
คือคนแก่อะพี่แล้วมีเด็กแล้วมีผู้หญิงอะผู้ชายก็คือออกไปทำงานอยู่บ้านน้อยมาก มันอันตรายเพราะบ้านมันอยู่แบบห่างกัน5-6 เมตรเอง
ครับ
เป็นญาติพี่น้องกันด้วย
เดี๋ยวพี่เขาถามอ่ะเดี๋ยวถาม
เป็นญาติพี่น้องกันแต่ว่าไม่ถูกกัน
ใช่ใช่อะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วทาง
พูดไป
ที่แล้วที่บอกว่ามีเหตุการณ์มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
พูด พูด
เรื่อง
แล้วจบไปแล้วอ่ะคือเรื่องอะไร
จบไปแล้ว
เรื่องอะไร
อ๋อเป็นเรื่องปัญหาที่ดินนะพี่
เดี๋ยวให้น้องเขาถามนี่
ที่ดินคืออะไรล่ะ
พูด
ก็ปัญหาที่ดิน
ดิ
ไม่เป็นไรพี่สาวหนูพูดก็ได้เขา
ก็คือการ
คืออะไรมันบุกรุกกันใช่ไหมหรือยังไง
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
ใช่ใช่มันล้ำกัน
อธิบายให้มันเคลียร์หน่อย
ล้ำกันแต่ว่าจัดรูปอ่ะเขาก็มาเซ็นยินยอมให้เราออกคือศาลพระภูมิอ่ะศาลพระภูมิตรงเนี้ยมันตั้ง
พูดอธิบายหน่อย พูด
ภูมิของเราลุกล้ำเข้าไป
มา มันตั้งอยู่ในเขตถนน ของที่ดินของสาธารณะของจัดรูปเขาบอกว่า เขาไปแจ้งเหมือนกับประมาณว่า
แล้วเขาเล่าเองก็ได้ เขาเล่าเองก็ได้
อ่า
เอาดังๆพูดดังๆ
อันนี้ค่ะที่ดินอันนี้ค่ะเป็นตอนสมัยแรกดั้งเดิมเลยค่ะเป็นที่ปู่ย่าตายายที่เขาสร้างมาตอนนั้นก็จะมีแค่บ้านหนูแล้วก็บ้านยายหนูแล้วทีนี้เขาลุงอะค่ะลุงของแม่ค่ะเขาก็ให้ตั้งศาลพระภูมิตรงบริเวณที่ว่าแบ่งไปจัดที่ของจัดรูปทุกวันนี้แล้วทีนี้พอตอนหลังมาเราก็เลย
ตอนแรกมันจะไม่ได้แบ่ง คืนเดียวกัน
ยังไม่ได้ย้ายจนเขาอะค่ะเข้ามาสร้างบ้านอยู่แล้วเขาอะ ขอเวียนที่ดินตรงนั้นละคืนเพราะว่าทางอบตค่ะขอประโยชน์มาจะมาขอประโยชน์ในทำในพื้นที่เราคือสร้างถนนตัดผ่านในแปลง8ที่แล้วทีนี้เราอะในบรรดา8คนอะที่เป็นพี่น้องแม่เราอะค่ะเราก็จะแบ่งให้ทุกคนเลยยกเว้นเขาคนเดียวเขามาซื้อพื้นที่ของลุงแม่ค่ะทีหลังซึ่งตอนนั้นอะก่อนหน้านั้นลุงแม่เขาเซ็นให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปแล้วแต่เขาไปขออบต เป็นของส่วนตัวเขาทีหลังเขาก็เลย ไปแจ้งจับรูปให้มาย้ายที่เป็นศาลพระภูมิของเราแทนออกแทน
แต่เราก็ไม่มีปัญหาอะไร
เราก็ไม่มีปัญหานะคะตอนที่เขามาให้เราเซ็นเอกสารเราย้ายเราก็ย้ายปกติ
เพราะว่าหลักฐานมีการเซ็นยินยอมมีที่จัดรูปหมดสามารถขอดูได้ที่จัดรูปราชบุรี
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อย่างเงี้ยพี่เขาถาม
แล้วที่บอกว่าเขาอ้างว่า กับผู้กำกับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเราได้ไปสอบถามผู้กำกับบ้างไหม
ไปสอบ
หนูไปสอบถามค่ะมีในเม้นคอมเมนต์ด้วย
หนู
ไม่ใช่คอมเมนต์เนี่ยไปถามตัวผู้กำกับ
ไปถามตัว
หนูค่ะหนูเป็น
อ่ะ
เขา
คนไปถามเอง
ที่ไปหาตัว
ให้พูด
ค่ะหนูไปถามวันที่7มาค่ะตอนเวลา10
เขาเปล่า
โมงที่คนนี้ค่ะเป็นเพื่อนกับน้องสาวท่านน้องสาวท่านเป็นพยาบาลเนาะเป็นเพื่อนกันมานาน
ไม่คือผู้กำกับเนี่ยเขาดูแลพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เขาต้องรู้ประชาชนในพื้นที่รู้จักหมด
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมตัวคุณเองคุณก็รู้จัก
ค่ะ
เพราะนั่นคือ เอาแล้วบอกเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่า
ตัวหนูเองไม่ได้รู้จักกับสนิทกับท่านแต่ว่าเพิ่งไปหา
ไปสอบถามท่าน
ไปสอบถามได้
เพราะว่าเขาเอาท่านผู้กำกับมาพาดพิงเพราะว่าเขามีการซื้อของไปฝากกันมีการ
เขาพาดพิง
แชทว่า
แล้วผู้กำกับบอกไหมคะว่ารู้จักเรา
ท่านผู้กำกับบอกค่ะว่ารู้จัก
อ๋อยอมรับว่ารู้จัก
ใช่ค่ะยอมรับว่ารู้จัก ยอมรับว่ารู้จักเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกับน้องท่านท่านบอกเช่นนี้
เป็นเพื่อนกับน้อง
ใช่ค่ะแล้ววันที่เขาซื้อของไปฝากท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับก็บอกว่าเอาของไปฝากเอาฝรั่งไปฝากท่านท่านก็รับไว้ตามมารยาทแล้วก็แบ่งให้ลูกน้องทานท่านก็ไม่ได้คิดอะไร
คนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เขาอายุราวๆ40แล้วค่ะ
แล้ว
ครับอย่างนี้ก็พา ชาวราชบุรีปากท่อฮะก็ไปพบพนักงานสอบสวนต่อไปก็ดำเนินคดีนะฮะเกี่ยวผู้มีอิทธิพลในท้องที่ปากท่อราชบุรีต่อไปครับ ตองสวัสดีครับ มาอีกแล้วขออนุญาต ปากท่อราชบุรี